ฟอร์ดครับ วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
ทำมะละกอตำครับ
ทำไมไม่เรียกส้มตำอะครับ
ก็มันไม่ใช่ส้มตำ
อ่าอ่าแล้วไปถามคุณบางปอน คุณบางปอนครับทำไมถึงอยู่ทุกกลุ่มเลยครับ
เรื่องของกู
โอเคครับ เราก็ได้คำตอบมาจากคุณบางปอนนะฮะรอบนี้
เรื่องของกู
อ่ะมาดูคุณมันนี่ฮะ คุณมันนี่ทำอะไรอยู่ครับ มันนี่ทำอะไรอยู่ครับ
ดูครับ
อ่ะผมอยากรู้ทำไมคุณบางปอนเขาอยู่ทุกกลุ่มเลยครับเขาเดินไปชิมหมดเลย
อ่าเขาเป็นเชฟผู้เชี่ยวชาญครับ เขา
อ่ะมาดูกันครับ เชฟบอลครับ อยากจะโชว์วิธีการทำส้มตำของคุณไหมฮะ
บัว
คุณคิดว่ากลุ่มเราจะชนะไหมครับ
บัว
อ่า เดี๋ยวไปหาคุณสองกันฮะคุณสอง อ่าสองครับ มีอะไรจะจะพูดถึงเมนูวันที่จะทำวันนี้ไหมครับ
ผม
โอเคครับ ตามนี้ฮะ อ่าโอเคพัดโอเคครับมาผ่านมาฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คุณสองเขาไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ใช้เวลานานเกินไปในการตอบคำถาม งั้นเราให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง อ่ะ คุณมีอะไรจะสัมภาษณ์ในรอบนี้ฮะ
ผมจะบอก
โอเค จบแล้วนะครับ
หัวคุยไม่ให้กูพูดสักคำ
เอ้ย เอ้ย อันนี้ลงสู่สาธารณชนนะครับ อย่าครับ อย่าครับ ออกไปครับ คุมนะครับ ทีมงานครับ คุมเข้าไปฮะ โอ้ยยอยอยอครับ ยอครับ ยอครับ ยอกยอกครับ ยอก ยอก เดี๋ยวครับ ตากล้องครับ หันมาทางนี้ครับ ตากล้อง ตากล้องครับ ตากล้องครับ อ่ะอันนี้นะ เรา เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ยุ่งกับเขานะครับ เป็นคนที่เป็นอะไรที่มีอารมณ์ที่แปรปรวนมากครับพริกกี่เม็ดครับผม
สาม
สามเม็ดนะครับ โอ้โห
มันผิด
กลุ่ม กลุ่ม กลุ่มเรามีเด็กนะครับ เด็กกินเผ็ดไม่ได้นะครับ
สองได้ไหมสองได้ไหม
สองได้ไหมครับ โอเคครับ เอาสองครับ
ไม่โดนใจไม่ได้
ไออุ่นกินไม่ได้ครับ นี่คุณมาทำเมนูอะไรครับ
ส้มตำครับ
พูดแรงๆนะครับ
ส้มตำครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมจะต้องปิดไมค์สัมภาษณ์นะครับ เพราะว่าอันนี้โดนปากครับ
โอ้ เรียบร้อยครับดูดูไม่พังแล้วครับ
วันครับ วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
ส้มตำครับ
ส้มตำคุณฟอร์ดครับ จริงๆมันคือส้มตำหรือมะละกอตำครับ
มะละกอตำครับ
ส้มตำ
มะละกอ
ส้มตำ
มะละกอ
ส้มตำ
มะละกอ ส้มพ่อมึงสิ
มะละกอพ่อมึงอะ
อ้าวมึงมาดูไหมควาย
ไปดูครับ
เขาเรียกว่าส้มตำไงไอ้ควาย
แล้วมันเป็นอะไร
มะละกอเออแต่เขาเรียกว่าส้มตำไงไอ้ควาย
ไอ้ควาย ไหนส้มมึง
ก็มันเป็นชื่อไงไอ้ควาย
ไหนส้มมึง
เขาไม่ได้เรียกมะละกอตำไอ้ควายมึงไปเรียนมาจากไหน
ไหนส้มมึง ควาย ไหนส้มมึง
ส้ม
ไหนส้มมึง
มันมีแต่มะละกอแต่มันเป็นชื่อไงไอ้ควาย
ไหนส้มมึง ไหนส้มมึง
มะละกอตำ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ ตอนนี้เชฟเชฟบอลนะครับ มาดูเชฟบอลครับ มาดูเชฟบอลฮะ ช็อตหายากครับ เชฟบอลตำส้มตำฮะ อ่านี่ฮะ เอาละครับ โอ้โห เนี่ยฮะ ที่บ้านของเชฟบอลขายนะฮะ อ่าถ่าย ถ่ายเห็นเชฟ
กุ้งสุบินเพชร
สรุปเผ็ดไหมครับนี่ อันนี้คืออะไรครับ หมากแดงครับ หมากแดงครับเอาทำไมไม่เรียกมะเขือเทศนะฮะทำไมเรียกหมากแดงครับใช่หลายใช่หลายใช่หน่อยใช่หน่อยครับ เอาเลยครับ โอ้โห นัวมากครับวันนี้ฮะ
อันนี้
ไม่เค็มไม่ขายครับ ไม่เค็มไม่ขายนะฮะ โหตอนนี้
มันบ่เค็มดอกอันนี้
เออมันไม่เค็มแต่ว่ามันเป็นอะไรครับ
ได้เลย
มันนัว
มันจืด
มันจืดเลยของคุณฮะมันต้องนัวเนี่ย นี่ครับคุณครูก็มาดูกลุ่มผมแล้วนะฮะ โอ้ครับ การฝานเส้นเป็นไงครับ
แย่มากเลยนะ
การฝานเส้นดูเป็นส้มตำไหมฮะ
โอ้โหเส้นอะไรนี่
เส้น เส้น
ทำไมเป็นแบบ
เส้น
สูตรใหม่
นี้
ฝอยทอง
ครับสูตรใหม่
ใช่ครับ
เอามีดมาปาด
โอ้โหคุณครูบอกไม่ผ่านนะครับเรื่องเส้นนะครับเพราะว่าเป็นการเป็นการฝานเอ้ยเหม็นมากเลยครับ
หน่อยบูมันบ่เค็ม
รสชาติจะเป็นไงฮะ
กุ้มสูงเป็นกุ้มปู
เขาพูดอะไรฮะผมไม่ได้ยินฮะอะไรนะครับ
ผมยังดอก
อ๋อโอเคไม่มีอะไรแล้วนะฮะอันนี้ผมจะลองชิมดูนะครับผม อร่อยไหมครับ น้ำเปล่าด่วนนะฮะโคตรเค็มฮะ เค็มมันเค็มปลาร้า ไอ้ดีเค็มปลาร้า เฮ้ยกูว่าเติมน้ำตาลอีกหน่อยก็ดีนะเว้ย